สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่เก่า เวลาก็จะประมาณนี้ สวัสดีจ้าท่านแปร เพราะว่า ท่านแปรมา เย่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 ท่านว่า <laughs> สวัสดีท่านแปรแทนเจ้าบ้านด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าท่านแปรมาบ้านใคร โอ้มาบ้านสบายสบายใช่ไหม โอ้ท่านแปร ขอบคุณหลายๆเด้อท่านแปรขอบคุณหลายๆท่านแปรมาได้ยังไงเนาะ นะ อย่าเพิ่งไปเด้อมาฟังเพลงม่วนๆนำกันก่อน โอ้ขอบคุณหลายๆท่านแปร จริงๆแล้วช่วงนี้ก็อยากให้ลูกกุญแจไปด้วยเนาะ เพราะว่าคนกวนมันเยอะไหมท่านแปร ขอบคุณนะคะขอบคุณ เลิฟท่านแปรอยากฟังเพลงอย่างเป็นพิเศษบ่ สิร้องสู่ฟัง เอาเพลง สวัสดีสองล้านดวงใจนะคะ กับอีกหนึ่งเลิฟ เดี๋ยวเราฟังเพลง น้องเมย์สวัสดีน้องเมย์ ขึ้น ร้องเพลงก่อนนอน มาก่อนได้หน้ามาช้าได้ใจคาราโอเกะ ค่ะ คุณท่านแปรจากน้องเมย์นะคะ กลับไปหาคนใหม่แล้วท่านว่า ใครอยากจะฟังเพลงอะไรอีกขอมาขอมา ไอ้ไอ้ยะอยากฟังเพลงอย่างไอ้ยะขอมา ต่อด้วยเจ็บพอแล้ว อืมเจ็บพอแล้วได้บ่น้อเดี๋ยวเบิ่งกันเนอะ เจ็บพอแล้วคาราโอเกะ อ๋อของตั๊กแตนชลดา ลองจังไหนนะบ่ได้ลองโดน บ่เคยได้ยิน เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปฟังต้นฉบับแป๊บนึง เจ็บพอแล้ว เจ็บ เจ็บพอแล้ว ขอฟังต้นฉบับแป๊บนึงนะคะ อุ๊ย สวัสดีครับหมอมีน ช่วงนี้ต้องล่างกุญแจคนเด้อ เอ่อ ขอโทษหลายๆเด้อ คนมากวนไหม
ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าควรจะพอ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้รู้ว่าไม่ต้องรอ
โอ้ เพลง
จบกันเพียงเท่านี้ไม่
โอเค มา เดี๋ยวลองดู ขอบ โอ้ เจ็บพอแล้ว คาราโอเกะ เจ็บพอแล้ว เจ็บ เจ็บพอแล้ว คาราโอเกะ ปตี ขอบคุณเจ้าปตี ปตีสวัสดีครับ จาก อ่า เบ้าใจเนาะค่ะเนาะ โบรักสีดำ โอเค อายะ เดี๋ยวจัดให้เพลงต่อไป ดวงพร สวัสดีจ้าดวงพร ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าควรจะขอให้คนอย่างเธอได้เจอกับคนนิสัยเหมือนกับเธอ ขอให้เธอได้ขับแล้วกันแสนนานๆ และขอให้เธอโชคดีนับตอนนี้จะไม่มีฉัน ว่าไม่เธอจะหรือรักกัน และเธอสักพังจะต้องย้อนกลับมาอีกครั้ง ตะโกนดังๆฉันเจ็บพอแล้ว ขอให้คนอย่างเธอได้เจอกับคนนิสัยเหมือนกับเธอขอให้เธอกับเขารักกันแสนนานๆและขอให้เธอโชคดีนับตอนนี้จะไม่มีฉันไม่ว่าเธอจะสุขสมหวังว่ารักกัน จะไม่ต้องย้อนกลับมาอีกครั้ง ตะโกนดังๆฉันเจ็บพอแล้ว นอนแล้วนะคะขอบใจหลายๆจ้าดวงพรขอบใจหลายๆ หวังว่าครั้งต่อไปอาจสิร้องได้ดีกว่านี้เนาะเดี๋ยวสิไปลองหัดมาเนาะเพลง เจ็บพอแล้ว อ่ะเพลงต่อไปนะคะของอายะขอเนาะค่ะเนาะ โบรักสีดำคาราโอเกะ โบรักสีดำคาราโอเกะ เข้าใจเข้าใจจ้าดวงพรเพราะว่าเมืองไทยกับยูนี่ห่างกัน ประมาณ ห้าชั่วโมงเนาะตอนนี้ อีกหน่อยก็จะเป็นหกชั่วโมง ฟ้าวนอนไปใส่พี่ดวงพรมาสั่น ฟังก่อนเพลงหนึ่งมาสั่นโอเค โอเค <laughs> งานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน สุดโทเวียนเวียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันที่โลก ที่มีละของขวัญให้มาเป็นภาชนะ กระบอกผู้คม ที่ผูกมองให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งกลม สุดท้ายตาคม ที่พี่จ้องมอง จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาและสีหน้าไม่ผ่อง วันมาไม่เป็นสัญญา โอ้ดอกฟ้าเลยลืมดอกฟักทอง ให้หันมาเลี้ยวเกี่ยวของ โอ้ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมันและสัญญาบอกว่าลืมคำมันและสัญญาบอกว่าออกภาษาแล้วนั้นสิขอน้องแต่งงานคือสุบาน ของเฮาเอากันเอาว่าตำนั้นเครื่องหูยังแล้วเสียงยังแววติดหูน้องอยู่เสียงยังแววและติดหูน้องอยู่ให้หูมันน้องชื่นใจผูกรักไว้ละบ่รักที่ดำได้ปรากฏมาจำใส่ในนั้นถึงวันนัดไม้สายตาที่ไม่เห็นหน้าแต่ว่าดังฝัน จะมองหนุ่มใน จะไม่เหมือนหนุ่มคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันและไม่เคยสายตาป้าน้องนี่ที่จริงและไม่ใช่ดอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธา ยังจำคำมั่นสัญญาแต่ชีวานี้ยังจดจำ มองโบผู้ปม เป็นปมโบสีชมพู แต่โบผูกใจหนู ทำไมเราเป็นโบสีดำผูกไม่มีทางแก้รักแท้นั้นคงไม่จำเพียง ขึ้นพ่อขึ้นคำคำสัญญายังหาไม่เจอ คนไม่เจอละเมอหาอะไรเราคนไม่เจอละเมอหาว่าแม่ลูกใจเด้ที่ตอนเฮา ใส่นอนบ่ได้ไกลตอนเกินนักลิ้นตกมองตอนมอนเหมือนเปลี่ยนจากเดือนเลื่อนไปเป็นปีสิ้นปีแล้วไม่มีความหวัง อาจตอนลากลับมาเช็ดหน้าก็ยัง ลูกหัวใจว่างๆเรื่องตู้คู่ลูกทำเหลือเกินของฝากจากเขาจากเราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจฉันละไปรักคนอื่น อ่อนผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปที่หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน มักแอบคอยมู่เจ้าหนีว่าสันว่า <laughs> ไปแอบค่อย ความรักหดหายเด้อว่าสัน <laughs> ยายยังบ่ทันเดึกเลยยายออกมาไปยาย ได้อีกชั่วโมงหนึ่งอยู่ยายจะจังสิเบิดเสียงออกมายายออกมา เอาผู้ใดอยากฟังเพลงยังอีกขอมาจ้าขอมาขอมา ฝากบอกยายไพแน่เด้อคิดฮอดว่าสั่นจ้าเดี๋ยวสิบอกให้ดอกจ้า กระป๋องนี้คงจะ <laughs> ป้าวันหมดกระป๋องนี้ก็คงจะนอนหลับฝันดีแหละป้าวัน เมื่อคืนนี้เพลียมากเลยป้าวัน หลับไม่รู้ตัวเลยป้าวันนอน ห้าทุ่มเองนะปกติ คืนนี้ก็ไม่ดึกหรอกป้าวันเนี่ยเอาแค่นี้แหละเพราะว่าเอาขึ้นมาร้องเพลงพอได้หอมปากหอมคอเนาะ เบ้าใจกะ ขอบใจหลายๆเด้อเบ้าใจเด้อเจ้ามาฟังเพลงนำข่อยทุกมื้อทุกมื้อ เป็นกำลังใจที่ดีเลยสิริพรว่าซั่นว่าเอาเพลงหยังสิริพรบอกมา กอดคนนอกใจบ่หรือสิเอาปริญญาใจ เอาชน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 ว่าซั่นดวงพรมามามา ย่านบ่มีศาสนาว่าซั่นโอเค มา ย่านบ่มีศาสนา คาราโอเกะ คุณคุณหมอปรวิทย์ ขอ ขอแค่ได้มัก ขอแค่ได้มักก็ดีใจแล้วเนาะเบาใจแม่นบ่ อ่ะผู้ใดอยากฟังเพลงหยังอีกขอมาขอมา โอ้คุณหมอขอเพลงหยังก่อนหั่นยาพิษ แม่นบ่ มันก็แม่นแม่นยาพิษบ่เกาะ รักเจ้า แม่นเรื่องของข่อย แต่ถ้ารักเขารักข่อยมันเรื่องของเจ้าเบ้ยคารมคมหอก ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือมาจากอ่า แสงดาวจ้า ขอบคุณหลายๆยาพิษรักอ๋อพิษรัก พิษ พิษรัก ของฝนเหรอ ของฝนแม่นบ่คุณหมอ มีหลายคนลอง เดี๋ยวลองฟังต้นฉบับ พิษ พิษรักคาราโอเกะ คือได้ฉายาใหม่ ฮะ พลล่มเป็นผู้ใดนอกพลล่มมาดามซู สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังใจเป็นผู้ใดเนาะ พี่แสง ตะแคง อะไรนะลืมมาสั่น <laughs> มา เพลงบางเที่ยวบ่รู้จัก ยายายาใครใครป้าวันใครป้าวันบอกหน่อย ตอนนี้นาไม่ไม่มาบอกเลยเด้อบ่กล้าบ่กล้าให้ลูกกุญแจเพราะว่าย่าน อ่ะเดี๋ยวเพลงต่อไปให้คุณหมอ คอยทาง คอย คอยทางที่นางรองคอยทางที่นางรอง คาราโอเกะอืม เอาแต่ก็มาอยู่โอเค จัดให้นะคะ แมนครับ อ่าเพลงใจรักโอเคเดี๋ยวเพลงนี้จบเดี๋ยวจัดให้ ใจรัก จัดให้ว่าท่านยังไม่รู้เลยว่าสิร้องได้บ่ สวัสดีครับน้องอ้อยจากไอ้วงแหวนนะคะเนาะ น้องอ้อยก็บอกว่าพี่หมอพี่หมอบ๊ายบายว่าท่านว่า ไอ้จอยวงแหวนของเราก็สวัสดีครับคุณสูว่าท่าน น้องอ้อยก็บอกพี่จอยพี่จอยเออคุณปรวิทย์นะคิดฮอดครับโอลีฟว่าท่านว่า เดี๋ยวร้องร้องเพลงนี้ คุณ คุณหมอปรวิทย์กับ อาร์ แอล สวัสดี